ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
ครับผม
ก็ได้มาแต่เว้นในมือนี่
มีธุระเด้พานุมาทำธุระ
อ๋อ เรา เอาเสลยแล้วนะ
เสลยเสลย
เราก็ ไปวานอน
ไปวานอนมา
นะครับจ่าM ก็ อยากจะ เซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็
ไปว่านอนว่าไปว่านอนอีกแล้ว
เลี้ยง
ไปวานอนจัดว่าจัดคลิปจัดคลิป
โอ้ เซอร์ไพรส์ยังอีกบาทนี้
เสื้อไฟอย่างเดียว
เซอร์ไพรส์นะเจ้าตำแก้วให้
<laughs>
ตอนนี้ก็ไปซื้อกุ้งมานะครับ ซื้อกุ้งมานะครับ2 กิโล
เฮ็ดหยังกินบาดนี้
อันนี้ เผาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยเด้อ
นี่
มันพริกบ่ได้ซื้อเด้
พริกก็บ่ซื้อมาจะเอาพริกใส่ละบาดนี้
งานในมัด
โอ้
งานในมัด
ไปตลาดเลยก็บ่มื้อนั้น
ลืม
มันลืมดีตัวก็ยังซื้อผักหอมมานี่ฮั่น
<laughs>
นะเอาออกมาจากตู้เย็นยามมาแลงยามมาเช้ามาบ่เห็นจักไปใส่ สงสัยมาค่ะไปกินน่ะ
ย่านนะมันขาดไปได้ดี
มาพริก20 บาทนะ
มีหอยนางรมพร้อม จะมีกินหรือบ่หอยนางรมนี่
อ๋อจะเหลือแล้ว
เอาไปเถอะเอาไปเถอะกินทำกันตัวแรง
บ่ทันได้อุ่นข้าว
120
อันใด
เอาคือเอารับเอา โชว์ดูได้ยังมากินยกดูคนน่ะเอ้ยยิ้มยิ้มเอาแมสออกยิ้มยิ้มแลบลิ้นได้อยู่บ่
บ่
ยิงแขวแลบลิ้นนะ
บ่ อันนี้กระปุกละ50บ่
แม่นเบิดนี่ 120ก็
ปุกละ100โอ้
40
เอามาไว้ถ้าเผากินกับลุงป้าพร้อม
กระปุกละ 50พุ่นละ
อืม
อันนี้ก็จะมีคนมากินด้วยก็จะมี
เอา
ลุงพลป้าแตนนะครับพี่เน่งเมเดย์มากินด้วยกันวันนี้
โอ้ยังไงทีหลังรถเนี่ย
เทกา
ลิ้น
เทกา
เอาปลาแตนไปน้ำเขาเหรอจิ
เนคไท
มันกินใหม่ไปน้ำไผ่
บ่เด้
บัวได้จักเราไปหลอกใส่มีเงินบ่
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่แหละมอไซค์ก็อยู่โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ไปพุ่นเลยนี่
พี่เมย์มา
แน่น
อ๋อเป็นกุ้งนะครับเดี๋ยวจะมาเทใส่
เคลียร์ เคลียร์ออเดอร์อยู่มั้งสั่งกาแฟบ่
จะมาเทใส่กระมัง
ไหนใส่เทดูเทดู
คือมัน เปิดไฟก่อนไฟอยู่ใส่เปิดแน่
ไฟดับไฟ
ไปก็สิบ่ดับเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ดับดอก
เพิ่นบอกประสดอยู่เด้บาง
<laughs>
ไผ เป้าหยัง
กินแซ่บอยู่บ่ไฟดับเพิ่นว่า
เราไปแกง
แซ่บคือเก่า
น้ำมันสมมันกินแหน่ไฟสิดับก่อนมันว่า
<laughs> เอาเว้าพื้นพญพลครับ
ก็แซ่บตัว ที่บ่ว่าแฮง บรรยากาศโรแมนติกแล้ว
ว่า น่ากินแซ่บอยู่บรรยากาศ นั่งใต้ไฟกินเขาบ่ได้เลย2 กิโลโลละ2 ขีด
ย่างเอาสิ
เผาย่างเผา
ย่างไป
อย่างหอม
โอ้ยแนวออไซค์แล้วบ่มีฉันตู้บิดบ่พา
แต่ว่าข่อยบ่ค่อยมักอันไหน นี่นะครับกุ้ง
โอ้ว
สดอยู่เลยนี่
หามขึ้นไป
สดบ่ จากมหาชัยตัวเป็นๆไม่จากรถสดจากทะเล
โอ้ยมันก็บ่สดปานใดล่ะอันของเพื่อสิ
มันกับเพื่อที่มาฮอดก็ไม้ถึง
ๆฮอดบ้านเฮา นะครับ เราเตรียมนะครับ เตรียม นึ่งข้าวนะครับ แล้วก็เผากุ้งนะครับย่างกุ้ง
โทรไปบอก พี่เมย์ บอกลุงว่ามาถึงแล้ว อย่างกินตอนแรง
เอาว่าแม่นไปนอกแล้วบ่แม่นบ่พี่เมย์ซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์พี่เมย์น่ะ
ยัง ซื้อหยังมาเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวจังเหาะเดี๋ยว
เขา
จัก
จังเหาะ
จะเอาไปขึ้น
แล้ว
เขาจะเอาไปขึ้นบ้านไปซื้อ
กินบ้านไหม กล้องชัดดีเลยวะ
ตัวใด
ไอโฟนนะ <laughs> ไอ้ก็มืด
บ่ว่าเลย
อันนี้ล้างให้อันนี้มันออกซื้อ
ยางมันบ่
ไม่ ที่มันมีอย่างติดนะคนเอาไปเทน้ำ ทำความสะอาดเปลือกมันเลย
น้ำก็ดำเลยล่ะเนาะ น้ำก็ขุ่นๆ
ทำความสะอาดเปลือกนิดนึง ก็
มีสูตรบ่นี่ใส่กงใส่เกลือบ่หรือย่างเลย
ย่างเลยกุ้งย่าง
ย่างเลยเนาะ
แต่ว่าคัน เอาแบบอันนั้นบ่สั่น แบบบ่เส้นดำนะแต่ว่าใส่เวลาเฮ็ดได้ล่ะ
บ่เอาละกินเลยเอาเลยเอาเลยบ่ต้องเอาออก
มันออกเนาะ มันต้องได้เอา ให้กินเขียวมันแง่มึง เส้นดำมันออก
หลายขั้นตอนโพด
กินจังซี่แล้วเนาะกินได้คือเก่าอ่ะเป็นหยังดอกสุกแล้วก็แล้ว
ได้คือกันแซ่บคือกัน
แล้วก็จะล้างออก เราก็ทำความสะอาดนิดนึงเนาะ
โอ้ พอไอ้ตะแกรงบ่นะ หม้อตะแกรง
กล้าที่ไปย่านมันรุดมือ
โอ้ได้หลายเนาะ2 โล
2 โล หลายเติบยังวะ
หลายหลาย กินเบิดบ้านแล้วเนี่ย อิ่มกันทั่วหน้าแน่นอนครับวันนี้
แต่ว่ามี อีกอย่างนะครับจ่าM ยังติดค้างอยู่นะครับผม ภายในเวลา 2-3 วันนี้ ต้องไปจัดให้ได้นะครับผม
นี
ไปใส่ก่อน่ไปใส่ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
<laughs> อุปกรณ์วะ ต้องไปให้ได้ไหมเนาะต้องไปให้ได้ภายใน 2-3 มื้อนี่
ไปต้องไป ต้องไปนะครับเรามาเยือนวานอนแล้วเราต้องไปร้านนี้ให้ได้
ครับผม ก็น่าจะร้านเดียว อันเดียวที่อร่อยที่สุด
ตามอย่างนี้นะ
ห่วยไอ้สิบอก
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เจ้าอยากไปนำ บอกเจ้าอยากไปนำตัวเนาะ
เอา ก็ให้ไปแล้วใส่
เอาซีฟู้ดเอาซีฟู้ดสูตรน้องใหญ่เด้อ
สิให้กันดำแต่นานอยู่นี่บ่มือใดก็ได้
ยินบ่ เอาสูตรน้องใหญ่เด้อ
หาใหม่มาอ้อยไฟนี่นะไปเอาฟืนมาดู
ดำหน้าแล้วก็นี่สิพาไปกิน
เข้าป่ายาง
บ่
ไปเก็บงายางมา
ปลายางกินผู้ไว
นี่ได้ไหม มันจังลุกดี งามาหน่อย
นี่ดิมันเป็น ผ้า เอามา
บอลบ่ฟันบ่ได้ผลพอมีฟัน
มันเปียกว่ะ
มามา
นั่นมันตัวพอมีฟัน นี่แต่เล่าแล้วมา
มันซุ่มวะมันคือเป็นซุ่มๆวะ
ไฟมันบางโอ้ยเบิดเลยอันพื้นปูนนี่น่ะ เรายังนั่นเรายังบ่เอามาฟันเทิง
ข่อยฟันเทิงก่อน ลงดุยลงสา
มันสน ผักพาเนี่ยมันบ่ น่ะ แม่นละปันนาไว้บ่
ได้จักให้
ไม่ไปที่หาให้พุ่นแล้ว
ได้จักคน
12
เออผู้ใดแน่ล่ะ
เข้าอีเทนะ เอยายหลง
จุเก่าละ
เราเฮ็ดเวียกดีเราก็บ่อ้อแอ ลกเขาอีเตี้ยเบิดเทิง
ให้เทิงน่ะบ่
เออ ดำให้เพิ่นน่ะ
ขึ้นมาดำเทิงแล้ว
ของเฮาเบิดตาได้เขาเจ้าเลาะหาสี่เจ้า
บ่ได้บ่ เอาพอได้ใส่ก่อน
มื้ออื่นสิไปเบิ่งนาพ่อใหญ่ป๋อง
อุ้ยกะยายหมอนได้สะ
หึ
กะยายหมอนเนี่ยเพิ่นว่าสิลกไปดำ
เขาก็ขอ
พอยีรุนเด้ ข้างทางดำนะ
เออแฮงถามแต่โดนแต่เขาก็ขอ
มันบ่แม่นข้าวเจ้าเนาะ ทะลกไปใส่ล่ะ
สิได้เอาของยายยมนั่นล่ะ บอกเขาเจ้ากับเขาดอง เอาเบิด จ่ายไปเหนาะๆแล้ววันนี้ 4,000 ยังค่าปลานี่ติให้เรา เราบ่มี